บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การแสวงหาโอกาสร่วมกันในการเป็นผู้จัดหาพลังงานและดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ดำเนินการเป็นผู้จัดหาพลังงานทั้งจากพลังงานฟอสซิลและจากพลังงานหมุนเวียน ในโครงการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าผ่านระบบโครงข่ายของ PEA เพื่อให้เกิดการซื้อขายไฟฟ้าจริงโดยมีขอบเขตความร่วมมือเพื่อศึกษาและพัฒนารูปแบบการดำเนินการเป็นผู้ขายพลังงานไฟฟ้าให้กับ PEA รวมถึงศึกษาการลงทุนร่วมกันระหว่าง PEA กับ GPSC และบริษัทในเครือ เพื่อรองรับการดำเนินธุรกิจการให้บริการอื่น ๆ อย่างเช่น การซื้อขายแลกเปลี่ยน Renewable Energy Certificates Energy Attributed Certificates หรือ Carbon Credits รวมถึงรูปแบบธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเพื่อรองรับการเป็นผู้ให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม
จริงแล้วก็เป็นความร่วมมือนะคะระหว่าง PEA ซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายไฟนะคะไปทั่วประเทศนะคะกับ GPSC ซึ่งมีนวัตกรรมพลังงานของเรานะคะเราก็เลยเกิดความร่วมมือกันเกิดขึ้นนะคะซึ่งความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับแพลตฟอร์มนะคะหรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นระบบซึ่งใช้ในการซื้อขายพลังงาน ซึ่งเป็นระบบที่จะใช้ในอนาคตอันนี้ก็เลยเกิดความร่วมมือร่วมกันค่ะระหว่าง 2 องค์กร GPSC เราก็ใช้นวัตกรรมพลังงาน หรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยมีอยู่ในองค์กร หรือว่าเรา implement แล้วนะอย่างเช่นแพลตฟอร์มนะคะที่จะซื้อขาย peer to peer trading หรือว่า carbon credit นะคะหรือว่า renewable certificate credit ต่างๆ นานาเนี่ยนะคะมาเป็นการซื้อขายเราก็พยายามที่จะเอานวัตกรรมเหล่านี้ที่มีอยู่ในกลุ่ม GPSC เนี่ยนะคะ ขยายผลนะคะแล้วก็ให้กับทาง PEA ได้ใช้นะคะเพื่อให้ทั้งประเทศเนี่ยนะคะสามารถที่จะมุ่งสู่ Carbon Neutrality หรือว่า Net Zero ตามวัตถุประสงค์ของประเทศในอนาคตค่ะ GPSC เนี่ยศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วนะคะเรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม ซึ่งเราเนี่ย implement ในพื้นที่ของเรานะคะอย่างเช่นพื้นที่ในวังจันทร์วัลเล่นะเราก็มีการ implement ระบบนี้ไปแล้วนะโดยที่เรามีการซื้อขายนะคาร์บอนเครดิตเนี่ยระหว่างตึกจนทำให้1อาคารเนี่ยเป็น zero import ด้วยซ้ำนะคะก็คือใช้ renewable เนี่ย 100% นะคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีโครงข่ายไฟฟ้าอยู่ครอบคลุมทั่วประเทศ ในขณะที่ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าลูกค้าซึ่งเป็นทั้งลูกค้าที่อยู่ปัจจุบันในประเทศไทยก็ดีหรือลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็มีความต้องการพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานเรื่องของพลังงานสะอาด หรือว่าเป็น renewable energy นะครับหรือต้องการเรื่องของใบ certificate ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น REC หรือเรื่องของ carbon credit เพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของแนวโน้มหรือเรื่องของการประกอบธุรกิจแขนงใหม่ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ก็เลยเป็นความร่วมมือร่วมกันระหว่าง PEA กับ GPSC ในการที่จะมาศึกษาว่าแล้วเราจะดำเนินการเป็นผู้จัดหาพลังงานเพื่อให้ตอบสนองกับลูกค้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้อย่างไรนะครับเป็นการศึกษาร่วมกันว่าเราจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่ต้องการพลังสะอาดหรือว่าต้องการที่จะคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะครับทำยังไงผ่านภายใต้โครงข่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
ความร่วมมือระหว่าง GPSC กับ PEA ในครั้งนี้ นับเป็นความร่วมมือที่สำคัญ ซึ่งทั้งสององค์กรจะแสวงหาแนวทางการผลิตไฟฟ้าในฐานะการเป็นผู้จัดหาพลังงาน ในโครงการซื้อขายพลังงานไฟฟ้า ผ่านระบบโครงข่ายของ PEA รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้ามาบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนและสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าให้เกิดขึ้น เนื่องจากในอนาคต ความต้องการใช้ไฟฟ้าจะมีทิศทางการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในภาคส่วนต่างๆ ทั้งระดับครัวเรือน ธุรกิจและอุตสาหกรรม ที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life.